สวัสดีค่ะ ชื่อบีนะคะ วันนี้บีก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักการทำทรงผมแบบโดนัทนะคะ แล้วก็การทำโดนัทจากปลอกแขนนะคะ นี่ค่ะ มันไม่มีสีดำค่ะ ใช้สีเหลืองแทนนะคะ ค่ะ เริ่มแรกค่ะ พันลงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ดูดีๆนะคะ แล้วก็นำไปใช้ด้วย ค่ะ เอาไว้เหลือไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็ม้วนเก็บลงไปค่ะ ค่ะ เราก็ได้โดนัทแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำทรงผมกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ รวบผมให้หมดเลยค่ะ รวบผมขึ้นอย่างนี้นะคะ ใช้ยางรัดค่ะ สักสองรอบก็พอนะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็นำโดนัทที่เราทำนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็กระจายผมออก นี้นะคะ ใช้ยางนี้รวบ แล้วก็เก็บปลายผมนะคะ ได้กิบดำค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงมั่งคะ สำหรับวันนี้ก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย